สวัสดีค่ะ พบกับน้องทันในช่วงคนดีประจำสอนอนะคะ วันนี้นะคะน้องทันก็ยังอยู่กับพี่เปิ้ลค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงเกี่ยวกับหลักการของชุมชนนะคะ ที่ช่วยการจัดการนะคะ ให้คลองในเขตบางกะปิเนี่ยมีความใสสะอาดมากขึ้นนะคะ และนี่คือผลงานใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะ จากที่เรา
จากที่เราได้ช่วยกัน
ใช่เราได้ช่วยกันมาเนี่ยที่ชาวบ้านช่วยด้วยนะคะกรรมการชุดของการพัฒนาคลองด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องจากชุมชนไขสีด้วยนะคะ มาช่วยกันพัฒนาคลองให้สะอาดขึ้น
ค่ะ
โดยการช่วยแรงนะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหา แต่ว่าเราก็ได้แก้ปัญหาโดยการที่ชุมชนช่วยกันเอง พึ่งตนเองก่อน
ค่ะ แล้วหลังจากที่คลองเนี่ยใสสะอาดทุกอย่างแล้วเนี่ยเรามีโครงการอะไรเพื่อให้ชุมชนเราเนี่ยมีการพัฒนาในสิ่งที่ดีมากขึ้นไหมคะ
ค่ะหลังจากที่เราเอาขยะขึ้นจากคลองแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะทำการบำบัดน้ำเสียในชุมชนนะคะ เพราะอันนี้เป็น ที่ทิ้งของน้ำเสียของชุมชนนะคะ
ค่ะ
เป็นลำราง เราก็ต้องทำการบำบัดน้ำเสีย หลังจากนั้นแล้วเราจะทำการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชนนะคะ เพราะว่าเราเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
บนบกแล้วก็
บนบกค่ะ
มีบนบกนอกจากในน้ำ
มีบนบก ใช่ หลังจากนั้นแล้วเพิ่มพื้นที่สีเขียวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำตลาดน้ำแต่ว่าตลาดน้ำพื้นที่เราไม่มี
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะทำตลาดบนบก
ค่ะ
ให้ชาวบ้านเนี่ยมา เอาของมาขายนะคะเป็นเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนเนี่ย
ใช่เหมือนโดยการที่สิ่งที่เขาปลูกเนี่ยนะคะก็เอาไปขาย และอาชีพของกลุ่มแม่บ้านในชุมชนก็สามารถที่จะขยายตลาดได้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเพราะว่านอกจากในน้ำแล้วเนี่ยเราจะมาขึ้นดูบนบกกันบ้างว่ามีการพัฒนาอย่างไรตามไปดูเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณใกล้ๆใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
ค่ะตรงนี้มันจะแคบนิดนึงนะคะค่ะ
งั้นพี่เปิ้ลนำไปก่อน
จะแคบนิดนึง อย่างเงี้ยเราก็ปลูกพริกเนาะ
ค่ะ
เนี่ยมีชะอมนะคะ
เอาไปตำนะคะ <laughs> ก็คือแบบคนในชุมชนสามารถกินกันได้ด้วยหรือยังไงคะ
ค่ะ <laughs> แล้วก็ ได้ค่ะ ก็มาตรงนี้เนี่ยก็มีผู้ดูแล
ค่ะ
นะคะ ก็มาขอได้ค่ะเขาใจดี
อืม
นะคะเพื่อเราเพิ่มพื้นที่สีเขียว เรามาปรับภูมิทัศน์ให้เขา เขาได้มีที่ไว้ปลูก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรโหระพา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีมะนาว
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
ค่ะมีกะเพรา มีพริกเนาะ
แล้วจากการที่เราได้มีการร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนเนี่ยเกี่ยวกับทางน้ำไปแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทางสภาวะทางอากาศ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเราโดยที่เราเริ่มจากการปลูกหรืออะไรยังไงคะ
ค่ะ เราได้เพิ่มพื้นที่สีเขียว
ค่ะ
นะคะ ให้ในชุมชน เพราะว่าในชุมชนเมืองเนี่ยพื้นที่สีเขียวมีน้อยมาก
ค่ะ
ตรงไหนเป็นที่ว่างของชุมชนเนี่ยเราทำเป็นพื้นที่สีเขียวหมด
เพราะว่าในเขตของเมืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ย่อมจะมีพื้นที่สีเขียวน้อยมากนอกจากถนนหรือบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าจะมีเจ้าของ
ค่ะ
และมีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ตรงนี้เนี่ยไม่มีเจ้าของ มีเจ้าของแต่เขาไม่ได้มาดูแล
เขาก็เลยยกให้เรา
แต่เรา ก็เลยเอาตรงนี้เป็นที่สาธารณะเลยทำเป็นปลูกผัก
ค่ะ
ปลูกพืชที่รั้วกินได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะในสวนครัวรั้วกินได้เราก็มาดูค่ะ
แสดงว่าคนในชุมชนเนี่ยนอกจากจะได้การร่วมมือร่วมใจมาปลูกในเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วเนี่ยก็คือคนในชุมชนได้รับประโยชน์ร่วมกันด้วย
ได้ค่ะก็ขออนุญาตเขานิดนึงจะอยากได้อะไรก็มาขอเขาเขาให้ใจดีเจ้าของค่ะเจ้าของที่ปลูกเนี่ยนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราต้องการที่คืนเขาก็ยกให้เขาก็คืนให้แต่ตรงเนี้ยที่มันว่างเราก็เลยเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชนให้มีออกซิเจนบ้างนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยพี่เปิ้ลได้มาดูแลจัดการยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
ก็พี่ก็มาช่วยเขาในเรื่องของการหมักปุ๋ยชีวภาพ
อ๋อมีการทำหมักปุ๋ยชีวภาพด้วยค่ะ
เอา ใช่ค่ะแล้วพี่ก็เอา เขาเรียกอะไรถัง
ค่ะ
เพื่อที่จะมารองรับกับส่วนที่มันขยายเพิ่มขึ้นต้นไม้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ขยายถ้าเราไม่ขยายเนี่ยมันก็จะเป็นกอใหญ่เนาะเราก็ขยายเพิ่มขึ้นเอาถังมาให้เขาเอากระถางมาให้
ค่ะ ถือว่าใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของ
ใช่ค่ะ
ในหลวงของเรามาปฏิบัติใช้ในชุมชนแห่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากที่เรามีการทำปลูกพืชสีเขียวแบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรามีการที่คนในชุมชนเนี่ยเข้ามา มีผลกระทบหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่ามีสิ่งอะไรที่ดีขึ้นหรือเปล่าจากการที่เราได้ทำสิ่งดีๆบนบกแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราคิดโครงการขึ้นมาอีกโครงหนึ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะรองรับอาชีพของคนในชุมชนหลังจากที่เขาปลูกแล้วเนี่ยถ้าส่วนที่เขาเหลือจากที่กินแล้วเนี่ยมันน่าจะเอาไปขายเราก็จะทำตลาดบนบกเพราะว่าตลาดน้ำเราทำไม่ได้เพราะพื้นที่เราไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นะคะมันเป็นเขื่อนปูนแต่พื้นที่ที่จะวางของทำตลาดน้ำไม่มีแต่เราจะทำตลาดบกตรงหน้าศูนย์สุขภาพโดยการเอา
ค่ะ
พืชผลตรงนี้แหละไปจำหน่ายให้กับคนในชุมชนในราคาถูกแล้วเรามีกลุ่มแม่บ้านเราก็จะเอาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยไปจำหน่าย
ค่ะ
ค่ะ
อืมซึ่งจากสิ่งที่เราเนี่ยคนในชุมชนได้ร่วมมือกันในการกำจัดบำบัดน้ำเสียแล้วเนี่ยก็ก่อให้เกิดสิ่งดีๆตามมาก็คือเป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่ดีทั้งคนในชุมชนเองแล้วก็ดีทั้งคนที่ทำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราปรับภูมิทัศน์ในชุมชนด้วย
ค่ะ
นะคะปรับภูมิทัศน์ ทางวัดกลางนะคะแล้วก็เราก็มีโครงการหน้าบ้านหน้ามองชาวบ้านก็จะปรับภูมิทัศน์หน้าบ้านของเขาให้ดูดี
ค่ะ
ค่ะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ แล้วจากสิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ยทำให้มีเสียงตอบรับมายังไงบ้างคะจากคนในชุมชนที่อยู่ด้วยกัน
ก็กว่าจะตอบรับได้ในภาพของบวกเนี่ยนะก็ใช้เวลาพอสมควร
ค่ะ
คือผู้นำเนี่ยต้องทำ
ค่ะ
ถ้าไม่ทำให้เขาเห็นเขาก็ไม่ทำตามแต่ถ้าเรามีอะไรโครงการดีๆเนี่ยแล้วเราทำก่อนเนี่ยชาวบ้านก็จะทำตามและให้ความร่วมมือตามมา
ถือได้ว่าการร่วมมือร่วมใจแม้เราจะมีผู้นำที่เข้มแข็งเพียงไหนแต่ว่าถ้าเราขาดการร่วมมือร่วมใจจากคนในชุมชนหรือว่าคนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็ไม่สามารถเกิดสิ่งดีๆขึ้นได้
ใช่ค่ะเราต้องเอากิจกรรมค่ะเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่าเรามีสองศาสนาในชุมชนเดียวกันมีวัดกับมัสยิดในอยู่พื้นที่เดียวกันเพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ยแหละค่ะจะเป็นการเชื่อมให้กับคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ ค่ะ ค่ะถือได้ว่าคนดีประจำสอนอของเรานะคะแม้จะต่างกันศาสนาต่างเชื้อชาติหรือต่างบ้านเรือนนะคะแต่เราก็สามารถมาร่วมมือร่วมใจก่อให้เกิดสิ่งดีๆให้พัฒนาชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้นไปวันนี้น้องทันต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อคิดดีๆค่ะและหากท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
มีเรื่องราวของคนที่ทำความดีและอยากจะนำมาบอกต่อ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะและน้องทันจะติดตามให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนค่ะ และพบกับน้องทันได้เป็นประจำในช่วงคนดีประจำสอนอกับทุกๆ ความดีที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้น้องทันและพี่เปิ้ลขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ